ตลาดปลาคุมามง เอ้ย คุโรมง ในจังหวัดโอซาก้า กินเข้าไปเยอะๆ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคนซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่โอซาก้าอีกแล้ว ตลาดปลาคุโรมงเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ถ้าใครมาโอซาก้าแล้วก็ต้องมาให้ได้เลยนะ ขึ้นชื่อว่าตลาดปลาก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็จะมีอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาเอามาปิ้งเอามาย่างหรือว่าจะกินสดๆเลยก็ได้นะ แต่ว่านอกเหนือจากอาหารทะเลแล้วเนี่ยก็ยังมีร้านขายกับข้าวร้านโอเด้งผักดอง ขนมของฝากอื่นๆมากมาย ผลไม้เอ่ยห้างซูเปอร์เอ่ยมาที่นี่ก็ครบหมดทุกอย่างแล้วซนกับเอิญอยู่ที่นี่กัน 3 ชั่วโมง แต่อัดมาเหลือ 5 นาทีให้ทุกคนดูแล้วดูกันว่าซนกับเอิญเขมือบอะไรไปบ้างเกินคำว่ากินไปแล้วนะ มาที่ร้านแรกก่อนเลย พอพูดถึงตลาดปลาก็ต้องหอยนางรมสดสิซนชอบกินหอยนางรมสดมากเลยอะใส่พอนสึกับน้ำเลมอนคือดีเลิศมันไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นค้างอะ
จัดว่าเด็ดมากค่ะ โอ้ยอยากกินอีกจังเลย ซูดเข้าปาก
ส่วนของเอิญสั่งเป็นอุนางิย่างหรือว่าปลาไหลย่างนั่นเอง จริงๆซนก็อยากกินนะเพราะซนก็ชอบปลาไหลย่างเหมือนกัน แต่ว่ากินที่นาโกย่าบ่อยแหละก็เลยผ่านค่ะรอบนี้ มาเน้นของทะเลเป็นหลัก เอิญเขาให้ซนลองกินคำหนึ่งโคตรนุ่มละลายในปากไปเลย อันต่อมาก็คือน้องปูมิโซะภาษาญี่ปุ่นก็คือคานิมิโซะ
รสชาติของมิโซะแต่ละจังหวัดก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีกลิ่นแล้วก็รสแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ซนเลยรู้สึกว่ารสชาติแปลกใหม่ไม่เหมือนกับที่เคยกินมาก่อนเลยซนเป็นคนชอบกินชีสมาก เห็นเจ้านี้กำลังย่างกุ้งอบชีสอยู่ก็จัดไปเลยค่ะ lobster จะกินครึ่งตัวมันก็เหงาอะนะ ก็เลยกินมันทั้งตัวแต่จะบอกว่าก็กินแค่ครึ่งตัวก็อิ่มแล้วนะ เขาใช้เวลาย่างค่อนข้างนานอยู่นะซนรอจนท้องกิ่วเลย <laughs> แต่ก็ต้องอดทนนะ เพื่อว่ากุ้งจะได้เนื้อไม่แข็งเกินไปเนื้อจะได้นุ่มๆเด้งดึงดึงดึงโรยเกลือโรยพริกไทยโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เย้ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะ
นอกจากกุ้ง lobster แล้วซนก็สั่งหอยเชลล์มาด้วย ดูสิทุกคนน่ากินไหมน้องตัวใหญ่มากจริงๆนะไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยซนสั่งมาทั้งตัวเพื่อที่จะมาทำท่านี้นี่แหละอ๋อหยอกๆนะ <laughs> ปกติถ้ากุ้งไม่สดเนี่ยเวลาดึงออกมามันจะยุ่ยๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเกาะกันเป็นก้อนก็คือเนื้อเด้งถือว่าดีมากๆค่ะ ดูชีสนั่นสิโอ๊ยอดทนไม่ไหวแล้วงับเข้าให้เอิญช็อกกับภาพที่เห็น
ง
เอาจริงๆซนนึกว่าเนื้อกุ้งมันมีน้อยนะ ปกติกุ้งพวกนี้จะดูเหมือนมีน้อยอะแล้วเขาก็จะเอาชีสมาทำให้มันดูเยอะแต่จริงๆแล้วอะมันเยอะมากทุกคน ตอนนี้ในกระเพาะซนก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ 5,000 กว่าเยนแล้วนะคะเนี่ย <laughs> อย่างแพงราคาแรงอยู่นะทุกคนโหดมาก แต่นานๆทีกินทีก็ไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ <laughs> ต่อด้วยหอยเชลล์อิ่มจุกมากคือกินไม่ไหวแล้วล่ะ
เจ้าเมื่อกี้นี้ซนกินอยู่คนเดียว พอกินเสร็จแล้วก็ออกมาดูของกินต่อเอิญก็มาสะดุดตากับโอเด้ง
เอิญเขาบอกว่าเขาชอบกินโอเด้งมากเลยนะ แล้วก็เจ้านี้ก็คืออร่อยมากเข้มข้น เลิศและราคาก็ย่อมเยาด้วย อันนี้ก็เป็นร้านเก่าลัดค่ะ ส่วนกับเอิญยืนด้อมๆมองๆเขาก็เลยเอามาให้ชิม ตรงนี้ก็จะเป็นปลาปักกระเป้า
มีแบบจับมาสดๆหรือเราจะซื้อแบบที่น้องตุยแล้วก็ได้ แล้วก็มีแบบแล่มาให้ด้วยเป็นซาชิมินะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญเท่านั้นนะที่มาแล่ให้เราได้นะ เพราะว่าน้องก็จะมีพิษเหมือนกันไม่งั้นเราก็จะตุยตามน้องไปนะ กินไปกินมาเสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วยของหวานค่ะ ของส้นสั่งเป็นไดฟูกุสตรอเบอรี่ไส้ถั่วแดงบดดูสีระหว่างปากซนกับสตรอเบอรี่อันไหนแดงกว่ากัน แต่พอกินเสร็จปุ๊บปากซนขาวเลยนะ แป้งไดฟูกุเจ้านี้คือหนามากซนชอบกินแบบไส้เยอะๆแป้งบางๆนะส่วนเอิญสั่งมันกรอบ เอิญบอกว่าไม่หวานเลยอะจืด มันมีโรยเกลือนิดๆด้วยนะ แต่พอกินไปกินมาแล้วมันก็ได้ความหวานมานิดนึงก็เพลินๆดีนะ เห็นเอิญบอก ใครว่าตบของหวานแล้วจะจบ ยังไม่จบนะทุกคนอย่าพึ่ง เอิญบอกว่าอยากกินเนื้อย่างเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้ว เดินเล็งอยู่หลายร้านเพราะว่าราคาค่อนข้างสูง สุดท้ายก็มาจบที่ร้านนี้ เอิญบอกสมราคาจริงๆ เนื้อโคตรนุ่มโคตรฉ่ำยิ่งใส่ซอสใส่เกลือเพิ่มรสชาตินะ คือเลิศซนฟังแล้วก็เฮ้ยนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าซนก็ไม่กินเนื้อนกก็เลยผ่านไป เสร็จแล้วเราก็เดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆนะรอย่อยนะ เพราะว่าแน่นท้องกันมากเลยล่ะจะบอกว่าของที่นี่อ่ะทุกอย่างค่อนข้างสูงนะ คือบางอย่างอ่ะมีความรู้สึกว่าไปซื้อข้างนอกคือถูกกว่า
แต่ถ้าอยากมาสัมผัสบรรยากาศสักครั้งหนึ่งก็มาเถอะ ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่แน่นอน
ยังไม่จบนะทุกคน เราจะกินกันจนถึงปิดคลิปนี่แหละ บอกว่าอยากปิดท้ายด้วยผลไม้ก็เลยเข้าซูเปอร์ไปซื้อผลไม้มากินอีก ราคาถือว่าถูกเลยล่ะ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะกินผลไม้แบบไหน มีทั้งสตรอเบอรี่ มีทั้งเมลอน คุ้มมาก มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้ว อดทนกันอีกนิดนะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้จะจบคลิปแล้วหรอ เปล่า ใกล้จะหยุดกินแล้วนี่แหละ <laughs> ยังมี quest ตามหาร้านน้ำเต้าหู้ เพราะว่าเอิญไปอ่านรีวิวจากในเน็ตมาว่ามีร้านเต้าหู้ที่ขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับเต้าหู้ แท้ๆสดใหม่
เต้าหู้ทอด เต้าหู้นึ่ง โดนัทเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ก้อน พุดดิ้งเต้าหู้
คนรักสุขภาพที่ชอบกินเต้าหู้ควรมาร้านนี้นะ น้ำเต้าหู้นี่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะ รู้สึกว่าร่างกายได้รับประโยชน์เต็มๆ พอดื่มน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วพวกเราก็ไปต่อที่อื่นกัน มากันแค่2คนแต่เหมือนกินไปทั้งตลาดแล้วอะกะว่ามาครั้งเดียวจะเอาให้หายคาใจ มาครั้งเดียวซัดให้เกลี้ยง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย